กันเลยว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่าเดี๋ยวหยิบก่อน นะ อันนี้เอาลงก่อนเฮ้ย กล้วยยายติ๋ว เห็นไหม ระหว่างรีวิวเราก็ต้อง หิวพอดีไง กินซะหน่อยเดี๋ยว เฮ้ยสั่งได้นะกล้วยยายติ๋วเนี่ย มันไม่ชัดอะ เห็นแหละโอ๊ย โอ้โหอุปสรรคเยอะเหลือเกิน กล้วยยายติ๋วชัดไหม นี่ชัดแล้วชัดแล้วยายติ๋วเขาสวยอะเนี่ย ก็เดี๋ยวเล่าก่อนเลยว่ารองเท้านี้สั่งมาในราคา 1,295 บาทนะครับ ก็ มีโปรโมชั่น2แถม1ไปซื้อ1แถม2